สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่แอนค่ะนักแสดงนำหญิงแห่งปี
ค่ะ ก็ดีใจค่ะวัน
กวาดทุกรางวัลเวที
นี่ไม่ได้มา 15 ปีแล้วนะคะ
อุ้ย
ใช่ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งก็ขอบคุณมากนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับรางวัลนี้เราแบบ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบได้รางวัลให้
คือจริงๆแอนอาจจะไม่ได้มีงานผลงานอะไรที่หลากหลาย เพราะว่านานๆก็มาทีอย่างชายเนี่ยมันพอเห็นงานเขาแล้วแบบอู้แบบ
เน้นปริมาณ
งานเขาแบบแน่นมากแล้วก็หลากหลายมากอะไรเงี้ยแต่ของแอนก็คือแบบงานนี้มันก็สาหัสสำหรับเราจริงๆถึงจะเป็นชิ้นเดียวแต่เราก็มาแบบถอดหัวใจเล่นเหมือนกันค่ะก็ดีใจที่ได้ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่ชายค่ะนี่เดินสายเหมือนกันนะคะช่วงนี้
ครับ เดินสาย
พี่ชายจะเขิน
เดินตามพี่แอนเนี่ยครับพี่แอนไปไหนหนูก็ไปด้วยครับ
ถือว่ามันประสบความสำเร็จกับชีวิตการแสดงพี่ชายยังไงบ้างคะ
มัน คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ครับมันคือตลอดการทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่า มันก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์มาแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้อะไรต่างๆจนมาถึงวันนี้มันก็คือแบบ มันเกินกว่าที่เคยคาดคิดหรือเคยฝันไว้หมด ทุกวันนี้มันคือกำไรชีวิตแล้วมันก็แบบ มันมีอะไรให้ไปเล่าให้ลูกฟังได้
โอ้
เอามาอีกแล้ว
พี่ชาย
เอาอีกแล้วเหรอ
ใครเราพูดไป
มองทำไม
ครับไม่มองครับ
ไม่มองดิ ครับ
<laughs>
มันดูพี่ชาย
พี่จ๋าค่ะมาตาลาดาก็คว้าอีกเช่น
ค่ะ ก็จริงๆ อย่างที่บอกคือมันเกินความคาดหวังของเราไปมากเลยค่ะ เราตั้งใจทำละครเรื่องนี้โดยไม่คิดว่ามันจะ
อือฮึ
มาถึงจุดนี้เลย แต่ว่าก็ดีใจที่ทุกคนชอบละครมาตาลดามากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อย่างตอนนี้ก็ได้กลับมาฉายอีกรอบหนึ่ง
ใช่ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้รีรันอยู่ <laughs> ตอนช่วงเย็น
เหมือนคนก็เหมือนกระแสมันก็ยังดีอยู่แม้จะกลับมา
ค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนร้านเวทมนต์อะเวลาไม่สบายใจพอกลับมาเจอหน้านักแสดงที่ตัวละครที่อยู่ในละครอะมันก็เหมือนเป็นความสบายใจให้เราได้
มันถือเป็นความอีกหนึ่งผลงานที่พี่จ๋าภาคภูมิใจยังไงบ้าง
อืม จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกๆเลยที่เรารับผิดชอบแบบเต็มตัวจริงๆเลยอะค่ะก็ มัน ดีใจภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ดีใจมากที่สุดคือมันทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบหมายถึง เราตั้งใจทำเพื่อส่งพลังบวกให้กับคนดูด้วยแล้วเมื่อคนดูได้รับแต่ว่าตรงนั้นสำคัญที่สุดค่ะ
ค่ะมาทางทีมสร้างสรรค์ ค่ะพี่ชูความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจหายเหนื่อย คือจริงๆแล้วด้วยงานของเราเนี่ยก็ เราก็ ทุ่มเทเนาะแล้วก็นักแสดงก็
ครับ
โอ้ก็ต้องถูกส่งไปเรียน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องทำงานหนักในเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องสมุนไพรเราก็พยายามจะศึกษาเจาะลึกแล้วก็พอสิ่งที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยได้รับการตอบรับ คณะกรรมการได้มองเห็นเราก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยแล้วก็มีความสุขแล้วก็ภูมิใจกับ ทีมที่อยู่เบื้องหลังภูมิใจกับนักแสดงแล้วก็ภูมิใจกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทำให้เรามีความสุขมากๆค่ะ
เพราะเป็นเรื่องที่ใช้เวลาทำข้อมูล2 ปี
2 ปีค่ะจริงๆจริงๆแทบจะ2 ปีกว่าด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ทุ่มเทโดยที่ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นเลยนะคะอยู่กับน้องๆทีมบทแล้วก็อยู่กับทีมงานข้อมูลแล้วก็ปรึกษาอาจารย์คือเกือบจะทุกวัน ทุกวันพอถึงเรื่องไหนก็ยกหูหาตลอดเวลาแล้วก็เช็คข้อมูลต่างๆ สมุนไพรเอามาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้คือทุกอย่างเราทุ่มเทเต็มที่เพราะว่าเราอยากให้ในเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรและยาเนี่ยมันถูกต้องแล้วก็แม่นยำที่สุด
พอได้รางวัลมันก็เลยทำให้หายเหนื่อยได้เห็นว่าได้คนได้เห็นว่าเบื้องหลังเรามีความพยายามตั้งใจกันยังไง
สิ่งที่เราภาคภูมิใจเนี่ย มันมีแรงมาจากแพทย์แผนไทยอ่ะคือ มันเกือบจะสูญหายอยู่แล้วสำหรับประเทศไทยเนาะสำหรับเมืองไทยเนี่ยก็คือว่าทุกคนอาจจะแบบร้านยาไทยเกือบจะถูกปิดไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คือสิ่งที่เราทำตรงเนี้ยเราเหมือนกับว่าพยายามจะ ดึงทุกอย่างกลับมาให้ยังคงอยู่เพราะว่ามันคือมรดก ของเรานะคะที่เราไม่ควรจะปล่อยให้มันสูญหายไปแล้วก็ พอเวลาเราทำตรงนี้ออกมาแล้วเราได้เห็นว่ามีนักเรียนแพทย์แผนไทยไปเรียนเพิ่มขึ้น
ครับ
อาจารย์คมสันตอบกลับมารวมทั้ง
รวมทั้งสามีดิฉันด้วยค่ะไป
พี่เปิ้ลด้วย พี่เปิ้ล
ไปเรียนครับ
โรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ไปเรียนแพทย์แผนไทยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับละครเราหรือเปล่า
ใช่ใช่
จริง
แต่เราเหมาแล้ว
ฉั
เราเหมาแล้วว่าเกี่ยว
นจะมีสามีเป็นหมอหลวงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมเราได้เป็นดองกันแล้ว
ครับ
ก็
แต่พี่ยืนเหมือนคู่จิ้นเลยนะคะ
เหรอคะ
เออพี่ยืนเหมือนรับรางวัลคู่จิ้นอ๋อโอเค
อาจจะดูไปเยอะ แล้วชิน
อ่ะ ซึ่งเรื่องนี้คุณหมอทองคำกับลูกทองอ้วน
ใช่
พ่อผมอยู่นี่ฮะ ครับแต่พ่อผมมาอีกเรื่องครับมาตา
เออ เออ
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
มีความ connect กันหมดเลย
ใช่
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 ครับ
ค่ะใช่
ค่ะอ่ะพูดไอ้พี่ดากับโอ้พูดถึงเรื่องหมอหลวง
ค่ะ
ของโอเองเหรอครับโอก็ดีใจมากๆครับที่แบบพี่ชูเรียกมาเล่นละครหมอหลวงเพราะว่าก็ต่อมาจากทองเอกด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็หมอหลวงก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอะไรที่มีเพิ่มความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็อีกยุคอีกสมัยหนึ่งอะไรเงี้ยครับโอก็รู้สึกว่าดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่มีโอกาสได้เล่นละครเรื่องนี้ได้อยู่ในผลงานชิ้นนี้
หมอทองคำยากไหมคะตอนนั้น
ตอนนี้
ที่ถ่าย
ตอนนั้นยากครับเพราะว่าอย่างที่พี่ชูว่าคือต้องไปเรียนต้องไปลงมือจับต้องแล้วก็แบบได้ลองทำจริงๆเพราะว่าก็อย่างที่ชูบอกอยากให้มันถูกต้องแล้วมันแม่นยำที่สุดจริงๆเพราะฉะนั้นทุกคนเลยที่เป็นนักเรียนหมอหรือว่าแม้แต่ที่เล่นเป็นหมอทุกคนเนี่ยได้สัมผัสและได้คลุกคลีอยู่กับ สมุนไพรไทยจริงๆแล้วแบบ มันทำให้เกิดความภาคภูมิใจเพราะว่านี่คือภูมิปัญญามันคือมรดก ของประเทศเรา ที่แบบมันมีคุณค่ามากๆแล้วมันไม่ควรที่จะสูญหายไปไหนแล้วพอละครออกมาแล้วคนตอบรับเห็นแล้วแบบคือมันคือยิ่งทำให้เราภูมิใจเข้าไปใหญ่เลยช่วงนั้นคือช่วงโควิด
อื
ที่เราทั้งถ่ายทั้งออกอากาศคือแบบ
ม
คนหันมาใช้สมุนไพรไทยคนที่เข้าหาสมุนไพรไทยเพื่อที่จะรักษาเพื่อแบบมันคือแบบนี่แหละมันคือสิ่งที่เราพยายามที่จะทำแล้วมันเกิดผลสำเร็จจริงๆ
พี่แอนฝากเป็นตัวแทนทีมงานช่อง3ของเราหน่อยค่ะขอบคุณ
ค่ะก็ยืนอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่านี่คือคนช่องสามทั้งนั้นเลยอะเราภูมิใจมากนะคะที่แบบเวลาไปแล้วก็จะมีพวกเรามาเป็นก้อนๆกันอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> แล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันคือมันมีความรู้สึกแบบเราดีใจกับช่องด้วยนะคะที่ผลงานของเราแบบคนดูชอบอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกรางวัลที่ให้กับพวกเราจริงๆเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเล็กๆที่มันให้พวกเราอะค่ะหลังจากที่เราทำงานไปแล้วขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาอินเสิร์ตถ่าย